ทุกๆวันนี้นะคะ ผิวหน้าของเราต้องเจอกับแสงแดด ฝุ่นควันมลภาวะต่างๆ มากมายที่เราเลี่ยงไม่ได้ จนเกิดเป็นปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ ปัญหาผิวแห้ง สิว แล้วก็ในเรื่องของจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆ รวมไปถึงผิวขาดความชุ่มชื่น ผิวหน้าดูแก่เกินความจริงนะคะ ซึ่งถ้าใครกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ วันนี้บีก็มีตัวช่วย เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มที่ใช้บำรุงผิวหน้าในตอนที่เราหลับนะคะ เป็นเซรั่มกลางคืนค่ะนะคะ จะมาแนะนำกันด้วยกับตัวนี้เลย พิก โบทานิค ไนท์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นเซรั่มนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า และดูแลบำรุงรอบดวงตาด้วยนะคะ คือตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆเลย บีจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่สกัดมาจากธรรมชาติ ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจากกล้วยไม้นะคะ เป็นหลักๆเลย แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆนะคะ อีกหลายตัวนะคะ ในการดูแลฟื้นฟูดูแลบำรุงผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ
เซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มเนื้อน้ำใสนะคะ เนื้อของเขาทาง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะและจะเป็นสูตรเข้มข้นสำหรับการฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าโดยตรง ด้วยสารสกัดนะคะที่คัดสรรมาเป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียม ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าทุกตัวนะคะจะช่วยเรื่องของการเน้นบำรุงนะคะ ในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ปรับสมดุลผิวหน้าของเราให้ดูกระจ่างใสดูมีออร่า ลดเลือนจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวหน้าดูเต่งตึงแล้วก็ดูอ่อนวัยขึ้นด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระบวนการนะคะการฟื้นฟูสภาพผิวธรรมชาติ ในขณะที่คุณนอนหลับ ผิวของคุณจะดูชุ่มชื่นแล้วก็เนียนละเอียดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ อย่ารอช้ากันเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังเจอปัญหาผิวหน้าอย่างที่บีพูดไปอยู่นะคะ ต้องใช้ตัวนี้เลย พิก โบทานิค ไนท์ ตัวนี้ใช้แล้วรับรองว่าดีแน่นอนเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วปลอดภัย เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมนะคะที่เป็นอันตรายนะคะ ต่อผิวหน้า ไม่มีสารต้องห้าม มีเลขที่จดแจ้งอย.ถูกต้องอย่างแน่นอน แนะนำให้ใช้เลย อยากมีผิวหน้าสุขภาพดี ผิวแข็งแรง ผิวดูอ่อนวัยนะคะ ต้องพิก โบทานิค ไนท์ ตัวนี้เลยนะคะ